สวัสดีครับวันนี้ครับพบกับอเอิร์ธยึกยักษ์เกมเมอร์นะครับอืมผมจะมายิงกระสอบทรายนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์การอาวุธนะครับ อาวุธ ไอ้ไม้มาถ่ายเร็วไหม เขาจะถ่าย
เอาผมผมไหม
มึงเล่น ไม้เร็วดี เดี๋ยวคลิปยาว มึงมาเยอะไหม จะเล่นด้วยเหรอ
เอามาให้บ้างเอามาแค่
ของมันนะ
ไป
ห้าอันก็พอ
มึงเอามากี่อัน สี่อันปะห้า
กูนับก่อน หนึ่งสองสี่หก
ห้า
เอาไปเก็บอันหนึ่ง
ไม่ไม่
คนละห้า
ให้อันหนึ่ง
เอามานี่เอามานี่
อันอันนี้คือ ของคือ
เร็วไหมมาถ่ายเร็ว
ไป
ถ่าย วางไว้กัน ไม้แนะนำตัวดิ จำชื่อตัวเองได้ป่ะ
สวัสดีครับ
เกมอะไรกันนี่ สวัสดีครับ
ผมคือเกมแม็กเกมเมอร์ครับ
ไม้ไปถ่ายเร็ว ถ่ายให้เห็นกระสอบทรายนี่นะครับ ผมจะยิงกับตะวันนะครับ อ่ามาแล้ว
มัน ปาก
fail fail ครับ fail ยังขาดเหรอครับ
มันปาก
ยังขาดเหรอเมื่อกี้ อุ้ยสัตว์ เห็นยังกูก็สวย
เมื่อกี้พี่ผมยิงพลาดนะครับ นี่ครับตะวันครับยิงได้ลูกหนึ่งครับนี่ครับเอาเออยิงยักษ์ครับนี่ครับตะวันครับ
เกมนี้
มันยิงได้หลายลูกจริงนี่ครับแม่งยิงสองลูกรวดเลย
กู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 
น่ะไปไงกูยังปักตรงนั้นอ่ะ
โอ้อันนี้ปักปักล่มเลยนะครับของตะวัน
กลับมาด้วย
ดูดูครับดูครับ
เฟลครับเฟล
ดูเขายิงดูเขายิงดูเขายิงครั้บ
โอ ย
นี่ครับ
ก็ทำอาวุธได้ครับ ตะวันเก็บครับ
นี่ครับทำไม่ได้อันอันนี้ยิงไม่ได้ครับให้ตะวันเก็บแล้วนะครับ
ตะวันเก็บนะครับ เฮ้ยเอามารวมกันให้หมดเลยแล้วยิงด้วยกัน
เฮ้ยเอามาแล้วเดี๋ยวนี้ นี้
ดูครับแม่ยิงเดินเขาสับซ้ายเป็นรูหมดแล้วนะครับ
นี้นี้นี้เฮ้ยมาอันนี้
<coughs> จะไม่มีรูให้ยิงแล้วครับ
เอาตาซ้ายมาไม่ใช่
นี่ครับดูดูมาครับ แม่งกัดไปได้ยังไงก็ไม่รู้ครับดูมันครับ
นี่กัดกัดไปแดงก่อนแล้วก็ยิงกัดแดงก่อน
แม่ง เมื่อขนาดเรือพื้นนะครับแม่งยังแดกมันไม่ได้
เสียงพ่อ แบบพ่อหัวแค่นั้น
ขนาดโป้งเกมไมเกมเมอร์แบบ
กัดแบบนี้ กูบอกให้กัดแบบนี้
ดูเขากัดครับนี่ดูเอาเอออยากเขาเขากัดอย่างมันเลยครับดูเขา ดูเขากัดเขากัดอย่างมันเลยครับ สงสัยเขาจะหิวสงสัยเขาเขาไม่ไม่ไม่ได้กินข้าวมาพันปีเขาเลยกินไม้แหลมแทน ดูเขายิง นี่ครับ เจาะไปอันหนึ่งครับ ครับ ยางยิงปักตัวเองครับ เดี๋ยวครับดูเขายิง ไม่เข้าครับ ไม่ออกครับ
ฟิวฟิว
fail ครับ fail fail ครับนี่ครับ ตะวันยิงครับ
ไอ้เหี้ยเลย ตัดเสียงเยอะ
นี่ครับ แม่ง fail อยู่แล้วครับ สงสัยกันไหมแหละเมื่อกี้มันมันคงไม่ไปนี่ครับ ตะวันครับ ยิงได้ลูกหนึ่งครับ ดูดูดู
หนึ่งพ่อมัน
นี่ครับ อีกลูกหนึ่งแล้วครับพ้องตายเหรอบอล นี่ครับ อีกลูกหนึ่งครับ อีกลูกหนึ่งครับเมื่อกี้ใครยิงครับ
กูครับ
อ๋อเอาเออยิงยักษ์ยิงครับ อันนี้ตะวันยิงครับ
ตะวันสุดเดียว
นี่ครับ ตะวันยิงครับ อันนี้เอาเออยิงยักษ์ยิงครับ
โอ้ยเหี้ยยันทุเรียน
อัน
ปากตรงตาเลยด้วย
อันนี้ตะตะวันแล้วก็ เอาเออยักษ์ยึกเออเอาเอาเออยึกยักษ์ครับ
ไอ้พ่อ ละไม้ดิคนละไม้คนละไม้คน
ดูแม่งยิงครับ นี่ครับ
ทุเรียน
นี่ครับ แม่งเจาะข้างในเลยครับ ดูครับดูเขาดูเขายิง ดูตะวันยิงนี่ตะวันยิงไม่ไปครับตะวันยิงไม่ไป fail ครับ fail ครับ
เฟลว่าต้องให้เอิร์ธครับต้องให้เอิร์ธครับต้องให้เอิร์ธครับ
ครับนี่ตาตาเอาเออยิงยักษ์แล้วครับ นี่ครับ เอาเออยิงยักษ์ยิงเข้าครับ แล้วจากนี้แม่งก็เดินไปเก็บกันแล้วครับ
แม่ปัดอยู่รอดอยู่รอดได้หมดทุกอันเลยเหรอ
ดูเขายิงครับดูเขายิง
ทุกอันเลยเหรอ วางครับ
ครับดูดู
ขออนุญาตจบคลิปเป็นเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ